สวัสดีครับ วันนี้ผมอยู่กับนาฬิกาเรือนพิเศษอีกเรือนหนึ่งนะครับ เป็นนาฬิกาแบรนด์ที่เรารู้จักกันมาพอสมควรแล้ว เปิดตัวในประเทศไทยอยู่ช่วงนึงแล้วนะครับ ที่ประเทศไทยนะตอนนี้นะครับ แล้วตอนนี้ก็เปิดบูธที่ Emporium เรียบร้อยแล้วนะครับ นั่นก็คือ JUNGHANS นะครับ นาฬิกา JUNGHANS เรือนนี้เป็นเรือนพิเศษอีกเรือนหนึ่งซึ่งเป็น นาฬิกาแบบที่ทำงานร่วมกันกับแบรนด์อีกแบรนด์หนึ่งนะครับ นั่นก็คือ BOGNER นะครับ BOGNER เนี่ยเป็นบริษัทที่ผลิตเครื่องกีฬานะครับ เครื่องกีฬาเหล่านี้เป็นเครื่องกีฬาที่ใช้กับฤดูหนาวนะครับ แน่นอนเราย่อมต้องรู้ว่าประเทศแถบทางยุโรปเนี่ยเป็นประเทศที่มีความหนาวเย็นมาก แล้วก็ BOGNER ก็ผลิตอุปกรณ์เหล่านี้นะครับ เป็นการแข่งขันในทุกอย่างด้วยนะครับ ให้กับ การแข่งขันทางยุโรปนะครับ ที่สำคัญยิ่งกว่านั้นก็คือ BOGNER เนี่ยผลิตเสื้อผ้าให้กับทีมแข่งขันของเยอรมันในตลอดเวลาด้วยนะครับในช่วง 75 ปีที่ผ่านมานะครับต้องบอกก่อนว่า BOGNER เป็นแบรนด์ของเยอรมันนะครับ และนาฬิการุ่นนี้ก็เกิดจากการร่วมมือกันของ JUNGHANS แล้วก็ BOGNER นะครับ เนื่องจากทาง JUNGHANS เนี่ยอยากจะเข้าไปสู่ตลาดของกลุ่มนาฬิกาที่เป็นสปอร์ตมากขึ้นนะครับและนี่ก็เป็นส่วนหนึ่งด้วย นั่นก็คือเป็นกลุ่มนาฬิกาที่แปลกกว่าแบรนด์อื่นนะครับ เนื่องจากว่าเป็นนาฬิกาสปอร์ตที่ใช้กับกีฬาหน้าหนาวนะครับ คงมีความโดดเด่นที่เห็นชัดเจนนะครับรูปตัว B นะครับที่หน้าปัดนะครับ แล้วก็ฟังก์ชันจับเวลาที่โดดเด่นมากนะครับ ตัวเรือนเนี่ยก็มีขนาด บึกบึนนะครับ เหมาะกับความเป็นนาฬิกาสปอร์ตเป็นอย่างยิ่ง และด้านหลังแน่นอนเลย เมื่อเห็นโครโนกราฟแบบนี้แล้ว คงบอกได้ว่าเป็นโครโนกราฟชุดที่เราคุ้นเคยกันอยู่นะครับ7750 ที่เรารู้จักกันดีอยู่ ก็เป็นเครื่องยอดนิยมนะครับ ใช้งานง่ายแล้วก็ อดทนครับ เสียยากว่างั้นนะครับ รวมความแล้วนาฬิกาเรือนนี้เป็นนาฬิกาสปอร์ตที่มีหน้าตา เหมาะกับการใช้งานในทุกวันมากนะครับ พอเวลาสวมอยู่บนข้อมือเนี่ยก็ดูสวยงามนะครับ